มาทำไมเหล่าเธอ ป้าไหมพี่ไหม
อ่า
พี่ไหมอีจิ้มเคยกับน้องเราคะหรือว่าไงคะ พี่ใหม่อ้าวเฮ้ยลูกตาบอกพี่ใหม่ไปฝึกงานเธอนี้ถามฉันสักหน่อยไหม พี่ใหม่ไปฝึกงานที่ไหนอะฮะหนึ่งอยากรู้
สุราษฎร์เลยเหนี่ฉันนั้น
เอาเหมือนหนึ่งเลยพี่ใหม่ จงหัวเสื้อเสียวไหมอ่ะ อ๋อลืมนั่นโรงเรียน
ไม่ได้เป็นครูไปฝึกสอนอยู่นะหนึ่ง
โธ่เดี๋ยวเราต้องคิดเรื่องฝึกงาน เฮ้ยพี่หมอยแต่ว่าสุราษฎร์นั้นเคยมะม่วงจิ้มลอยนี่เธออย่าลืมกินไตเฮ นะอย่าลืมนะ ไปลูกตาลเตรียมงานไอทีน่าจะหวังไว้อย่างนั้นเธอ
เธอไม่ใช่แค่นะจ๊ะแต่เป็นความหวังของพวกเราเราต้องทำให้ดีทำเพื่อประเทศไทยค่ะ
ใช่ เรา ไป เธอแต่เขฉันว่าประเด็นนะจ๊ะอันเธอ ไม่ใช่อยากจัดงานที่
ทำไมอ่ะ
อีจิกชาย เธอแต่ว่ามันก็ผ่านมาแล้วเธอ ฉันก็ต้องยอมรับในตัวนะจ๊ะจริงๆเหรอลูกตาเนอะ
นี่ผ่านมาแล้วเธอจัดงานได้ดีมากเลยขอป่รบมือให้ทุกคนหน่อยค่ะ
นะจ๊ะเก่งใช ใช่ นางเก่งมากแบ่งเวลาจิกชายบ้างบริหารบ้างเธอนางเก่งจริงๆเธอฉันประทับใจในตัวนาง
หนึ่งทำไมหนึ่งถึงว่าแบบนี้อะคะ
ฉันไม่มีโอกาสว่าแล้วไงเธอ อ่ะเธอไปขึ้นปี 5
โอเค ผ่านขึ้นปี 5ได้แล้วไป
ไปฝึกงานเธอ
แอบ
เธอ ลูกตาเราจะจบแล้วนะ
เนี่ยปี 5แล้วนี้หนึ่ง
เธอยังเป็นเพื่อนกับฉันอยู่ใช่ไหม
ฉันเป็นเพื่อนเธอเสมอนะหนึ่ง
เธออย่าทิ้งฉันเลยนะ
ฉันไม่ทิ้งเธอแล้วเราก็จะไม่ทิ้งกันนะคะ
กิ้งก่า กิ้งก่าอะไรพวกมึงเนี่ย
เดี๋ยว
อ๋อปุกจิกพูดบ้างเถอะ
ไม่มีแต่ฉันไม่รู้จะพูดยังไงน้ำหนึ่งจะพูดมากไปแล้วฮิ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 
เธอรู้ไหมทำไมอีกิ๊กมันยิกปักเดียว
ทำไมเหลา
น้องปีหนึ่งเนี่ยเธอ
ใครเหลา
ฉันลืมไป
ปีสองแล้วปีสองแล้ว
ตอนปีสี่เป็นสโมแล้วแกฉันได้ไปดูแลน้องปีหนึ่งที่เพิ่งเข้ามาเลยแก
ให้ฉันเดาชื่ออะไร เธอแต่นางเป็นอโลพีเชียเธอ
เธออย่า แต่น้องน่ารักนะ
เธอถามว่าน่ารักน่ารักแต่อโลพีเชียเธอ
เธอแต่ว่าฉันก็ชอบนะ
ให้ฉันเถียงแทนสิน้ำหนึ่งฉันชอบของฉันแต่อย่าว่า
เออ
ที่ฉันชอบ
เธออยู่ยิกทีที่ แต่ฉันก็ต้องยอมรับว่าน้องพีพีของเธอนิสัยดี น้ำหนึ่งอ่ะเธอมาเรื่องฉันกับรอนีสักนิดไหมอ่ะ
ห่างมาหลายปีแล้วนะเธอยังรักอยู่ไหมนี่พยานรักของเธอยังอยู่ไหมอ่ะน้องหนุ่งหนิงงั้น
อยู่เธอแต่รอนีไม่ค่อยสนใจฉัน
ทำไมอ่ะดูรอนีไม่ค่อยจะรับผิดชอบต่อลูกเลยอ่ะ
ตั้งแต่ถอดเหล็กจนเธอ ฟันก็ยุบลงยุบลงความรักของฉันก็น้อยลงน้อยลง
ยังไม่ยุบยังไม่ยุบ
ก็นางลืมใส่รีเทนเนอร์ไงเธอฟันเลยเด้งออกมาแล้ว
เดี๋ยว
เธอแต่ความรักของฉันรอนีเธอว่าเป็นไปได้ไหมอ่ะตาล
ให้ตอบเรือที่นี่
มันเว่นเวอร์มากคือใกล้สอบสภาแล้วตาแต่ว่าฉันก็ยังเว่นเวอร์กับ
คอมพรีก่อนคอมพรีก่อน
compre ใช่ ฉันข้ามแล้วฉันคิดว่าฉันผ่านแล้ว เธอ
คอมพรีก่อน
จะสอบ compre แล้วอ่ะ
เธอเนี่ยเราต้องไปช่วยการติวนะหนึ่งไม่ใช่ว่าเธอน่ะ จะไปอ่านคนเดียวอยู่แล้วปล่อยให้ฉันอยู่หอคนเดียวนะหนึ่ง
เธอฉัน เคยอยากติวเพื่อนอ่ะเธอแต่ว่าฉันนั้นฝัน
ฝันว่า
ว่าฉันติวเพื่อน4 ชั่วโมงแล้วฉันเป็นลมเธอ ฉันว่าฉันไม่ติวอ่ะเธอว่าไงอ่ะตาล
เฮ้เธอมันเป็นความฝันเท่านั้น
แต่เพื่อเพื่อนฉันควรติวใช่ไหมตาล
ควรติวหนึ่งแล้วหนึ่งก็ต้องทำให้ดีที่สุดนะน้องน้ำ
โอเคถึงฉันเป็นลมฉันก็ติวนะเธอนะ
ติวก่อนเธออย่าลืมติวฉันกันหน่อยไม่ใช่ว่าไปติว
ฉันฟังพวกแกมานานแล้วฉันแหละเป๊ะที่สุดและเคมีแล้วฉันติวให้เอง ฉันเพิ่งกลับมาจากญี่ปุ่นแล้วฉันตัดผมทรงแม่บ้านญี่ปุ่นไปด้วย ไอโกนเล็กตอนนั้นเป็นเรื่องในชีวิตประจำวันฉันตา
แล้วไม่เป๊ะจังเหรอกิกมึงงั้น
กกกิกเป๊ะตังนะมึงนะจ๊ะเป็นไงบ้างกับเพื่อนมึงงานที่ไปญี่ปุ่นด้วยกันนะเห็นว่าได้ชายมา4 คนลาว เฮ้
เห็นว่ามีภาพหลุดกันตา
กูเหนื่อยกับน้าจ๊ะมากตาลกูแบบน้าจ๊ะทำสมุดทะเบียนราษฎร์ผู้ชายก็ได้แล้วตอน แล้วนางติดไปกี่คนแล้วอ่ะ ตาลกูเหนื่อยกับน้าจ๊ะ
คือว่าเดี๋ยวเราติดละครตึกเราอาจจะโดนตบได้แล้วนะ
เออโทษ ที่พูดเรื่องจริงหมดเลยเธอแต่พูดได้ตลกแค่นั้นเอง เธอจะสอบแล้วว่า
ไปเธอต้องตั้ง
ไป
เธอนี้เธออย่าทิ้งฉันนะหนึ่งไม่ใช่ว่าเธอน่ะอ่านหนังสือตลอดฉันตื่นมาก็เห็นเธออ่านจะนอนเธอก็อ่านกินเธอก็อ่านนะหนึ่ง
เนี่ย ฉันไม่ใช่ได้อ่านเท่าไหร่ลูกตาล
มั่นมากค่ะ
เธอ อย่าไปฉันตา
ฉันไม่ใช่เคยไปเธอตาแต่เธอตื่นมาทีไรก็ยังเห็นเธอนั่งอ่านอยู่แต่น้ำหนึ่ง
ก็เวลาเธอหลับฉันก็ไม่อ่านเหมือนเธอแหละพอเธอตื่นฉันก็อ่าน เธออย่าไปฉันตาลูกตา
ไปสอบได้แล้วคอมพีสอบถึงวันสอบแล้วหนึ่ง
ล ไปฉันเธอบนก่อนไหมเธอแก้บนหรือยังกับที่เข้าคณะมาลูกตา โทรพูดถึงปิงปองนั้นเธอ
ทำไมเรา
ขนหน้าแข้งเชียน
ไม่มี
เธอข้ามเรื่องนี้ไปฉันฟังผิดเมื่อกี้ ฉันฟังผิด ฉันฟังผิดเธอจะสอบแล้วนะเรามาให้สัญญาว่าเพื่อนกันตลอดไปนะตา
ไป ค่ะพวกเราจะต้องไปด้วยกัน
ใช่ ผลสอบไม่ว่าจะออกมาเป็นยังไงงั้นเธอก็คือเพื่อนฉันนะตา
เธอก็คือเพื่อนฉันเหมือนกันน้ำหนึ่งถึงแม้ว่าเธอจะไม่ค่อยสวยมากเมื่อเทียบกับฉัน
ผลสอบออกแล้วตา
ออกแล้วเออ
พูดมากกันอยู่นั่นแหละโอ้
หรือเหล่านี้
ก็ช่างมันเถอะไปสอบสภากันต่อ
ตกลงคอมพีเราผ่านหมดใช่ไหม
ผ่านหมดเธอ
ผ่าน ขอได้เอาหรอกเอาเธอไปสอบสภาตาจะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วนะที่เราจะได้อยู่ด้วยกันนั้น
เฮ้เราก็ต้องไปด้วยกันเราไม่ใช่ว่าเราจะทิ้งกันนะหนึ่ง
อนาคตเธอยังไงอนาคตไหนเธอเล่าอนาคตฉันให้ฟัง
ฉันเหรอฉันจะต้องเป็นเภสัชกรหญิงที่สวยแล้วก็รวยมาก
ฉันนั้นอีไปติดตามตูมตามตั้ง29
มันเป็นความฝันของหนึ่งใช่ไหมอันนี้เนี่ย
เธอ ใช่เธอรู้ไหมฉันนั้นโทรหาพี่ปิงอะไรมั่วหมดให้พี่ปิงพาไปหาเธอ แล้วพอฉันหาเจอฉันยืนตัวเกรงเธอแบบ
แต่ความฝันฉันนั้นแกยังจำน้องปีสองคนที่ฉันพูดถึงได้ไหมอ่ะ
กีดความฝันเธอเป็นยังไง ใครอ่ะ
ฉันยังไม่ลืมนะ
เอาเราพี่เชียร์เหรอเธอ
ฉันจะชวนเขาไปอยู่ญี่ปุ่นแกไปฮิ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 ด้วยกัน
เธอไปยิกกับน้องพี่พีที่ญี่ปุ่นเนอะ กิกเธอคิดดีแล้วเหรอ
ดีแล้วแหละ
ตกลงเธอเป็นหญิงแต่งชายหรือชายแต่งหญิงหรือทอมแต่งหญิงหรือไงฉันงง
เธอไม่รู้อะไรมันเป็นกลยุทธ์ฉันเข้าถึงชายเธอ
อ๋อตัวชนีเอฟทอม ตาลถึงแม้ว่าอนาคตฉันจะไปติดตามตูมตามหรือว่าอะไรนะแต่เรามันก็ยังอยู่ด้วยกัน
ไม่ใช่วันเธอแต่งงานขึ้นมาน่ะน้ำหนึ่ง
ฉันแต่งแน่เธอถ้าประเทศไทยยอมรับกฎหมายเกย์ ฉันแต่งแน่ตาลความทรงจำของพวกเราจะอยู่ตลอดไปนะเธอ
เท่านั้นหนึ่งว่า
RX 30ก็คือ RX 30
และทุกคนก็จะไปด้วยกันในวันนี้
ใช่ RX 30ก็เหมือน Extrapolate Extrapolate ก็คือ Extrapolate เพราะฉะนั้น RX 30ก็คือ30เธอกับฉันจะเป็นเพื่อนกันตลอดไปไม่เฉพาะ RX เราเธอพี่ด้วย29ด้วยเธอรู้ไหม
แล้ว
เธอลืมไปคนใหม่กลับมาจากฝึกงาน ฉันจะไม่แบ่งรุ่นแบ่งอะไรแต่เราคือเภสัชศาสตร์สงขลานครินทร์
ค่ะเราจะต้องไปด้วยกันแล้วก็เราจะต้องอยู่ด้วยกันตลอดไปนะคะอย่าลืมกลับมาหากลับมาเที่ยวด้วยนะ
พวกเราด้วยพวกเรารออยู่นะคะขอให้พี่ๆทุกคนเก็บความทรงจำดีๆไว้เนาะนนนี่
ใช่ครับ
ไม่ว่ายังไงพวกเราก็ไม่ลืมพี่ๆไม่ลืมตุ๊ดทุกคนไม่ลืมผู้หญิงไม่ลืมผู้ชายทุกคน แล้วก็สุดท้ายนะครับก็ Rx31 ของพวกเรานะครับก็ทำอย่างสุดความสามารถแล้วนะครับยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่ได้รับติดตามชมแล้วก็ติดตามพวกเรานะครับ
ครับก็ขอบคุณทุกคนมากครับ